ครับตลาดนัดคลองถมราษีไศลครับวันเสาร์ครับผม มีเซเว่นใหม่ครับ <laughs> เซเว่นเฮ็ดขึ้นใหม่กำลังเห็น บรรยากาศคึกคัก ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนายทำเล่นกินเที่ยวchannel ตอนนี้อยู่ที่ตลาดคลองถมราษีไศลวันเสาร์ครับ วันพุธบ่ได้มาครับ วันเสาร์ที่5ครับธันวา2563ครับ มารอซื้อกับข้าวครับ บ่มีคลิปให้ถ่ายหยังก็เลยถ่ายไว้ครับ ตอนเย็นคนหลายแฮงครับ ซื้ออะไรกินดี คนหลายแฮงครับผู้สาวก็หลายครับผู้บ่าวก็หลาย จิ้งหรีดครับ
หวงไข่ไก่ใต้น้ำต้มจืดไหมคะหวงไข่ไก่ใต้น้ำต้มจืดจ้า หวงไข่ไก่ใต้น้ำต้มจืดนะคะ หวงไข่ไก่ใต้น้ำค่ะหวงไข่ไก่ใต้น้ำไหมคะทำใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า หวงไข่ไก่ใต้น้ำไหมคะต้มจืดไหมจ้า
พวงไข่ไข่ใต้น้ำ
ต้มแซ่บลวกจิ้มเลยค่ะ หวงไข่ไก่ใต้น้ำไหมคะหวงไข่ไก่ใต้น้ำจ้า ต้มแซ่บลวกจิ้มค่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บนะครับถุงหนึ่ง
จ้า
แซ่บหนึ่งถุง
อันนี้ขายยังไงจ๊ะ50 บาทจ้า จ้าตาใส่ถุงให้หน่อย
ต้มแซ่บหนึ่งถุงครับ
คุณลูกคุณหลานหน่อย
หัวหมู40 บาท
อะไรดีคะ30 บาทจ้ะ
ครบ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
มีเอาแต่หลอดลง
ขอเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อสตรอเบอรี่มาแต่ไสครับเนี่ย
มาจากเชียงใหม่ครับพี่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ราคาไม่แพงเลยนะ
ขอบคุณเลยนะครับ
สตรอเบอรี่
ไม่เดี๋ยว
โอ้ย เสียงเพลงเยอะครับ นะครับบรรยากาศบ้านนอกเขาเนี่ยแท็กซี่ครับคลองถม อำเภอราษีไศลครับวันที่5ธันวาคม2563ยำยำยำ หาซื้อกับข้าวก่อนครับ ชิ้น ผู้สาวก็หลายครับผู้บ่าวก็หลาย เสาร์นี้อาหารหลายครับ โอ้ยบรรยากาศครับบรรยากาศ ปลายฝนต้นหนาวครับ
เรื่องอะไรครับ
ปลาทอดครับ ผู้ใดผ่านก็แวะมาได้เลยครับเด้อ ผมมีคลิปสิลงแล้วครับถ่ายตลาดมาให้เบิ่งครับ ไก่ทอดไก่ทอดครับ โอ้ของงามอาหารย่าง เมนูย่างครับ นี่ก็บาร์บีคิว ไก่ต้มน้ำปลา โอ้ไก่ ทั้งไก่ทั้งเป็ด ถือว่าพามาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวครับ นี่ยังนี่ครับ
ปลาดุกค่ะ
หาตรงนึงครับ
30 บาทจ้ะ
30 บาท
ขาย
ปลาดุก
ไส้กรอกไหมคะไส้กรอกนครปฐมนะคะร้อนๆเลยจ้ะ
ไส้กรอกนครปฐม เป็นจังไดครับ
30 บาทจ้ะ
โอ้โห เอาลองเบิ่งแล้วครับ จาก20 บาทนะครับ ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอก 20
ครับครับเดี๋ยว
ให้เขาแค่
อีกครับผม
30จ้ะแม่ ชิ้นละ5 บาท
ดูไส้กรอกนครปฐม
ยังคุณพ่อ พ่อไข่ไก่ใต้น้ำไหมครับ
อือหือ
50 บาทจ้ะ
น่าลองน่าลอง
เท่าไหร่คะไส้กรอกคุณพี่คะ เอานี่ตังทอนเท่าไหร่มานี่เลย
ขอโทษครับ <laughs>
เอาผักใส่เลยครับอันนี้20ใช่ไหมคะ
มีจิ้งหรีด มีหลายอย่างครับอาหาร แต่อาหารทะเลบ่เห็นครับช่วงนี้ ของย่างครับบรรยากาศนี่แหละครับ บ่ได้มาโอ้ยมีอยู่ครับอาหารทะเลหมึกย่างครับหมึกย่าง ปุ่นเซเว่นก็เปิดใหม่ครับพี่น้องโอ้ย จะสิถ่ายคลิปยังแล้ว บรรยากาศประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับด้วยนะทำเล่นกินเที่ยวchannel ครับ คนราศีเฮานี่แหละครับ อาจจะว่าผ่านหูผ่านตาอยู่ดอก ครับ คลิปนี้ลาครับลาแล้วบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ